Round two
ครับผมพร้อมหรือยังครับผมพวกเราพร้อมแล้ว
ตื่นเต้นตื่นเต้น เอามันไม่ใช่เพลงนี่หรอครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเราก็จะไปรอบ2แล้วนะครับกับ Meet and Greet ที่ญี่ปุ่นนะครับผมยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ โย่และนี่คือสิ่ง
น้อง พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นหนีเพลงนี้
อ๋อ
นี่แต่งตัวเป็น The Rapper
ไหนแรปดิ
นี่เป็น The Rapper นี่ไก่
เนี่ย ไก่
ลูกเจี๊ยบลูกเจี๊ยบ
ลูกเจี๊ยบ
เหมือนไหม
ไม่เหมือน
โอเคครับผมเจอกัน
บ๊ายบายครับ
すごいすごい
すごい
ไม่ครับ คือจะบอกว่าคนอยู่กับผมอะได้รอยยิ้มทุกวันครับ
そういうことじゃなくてですね、僕と一緒にいる人はみんな笑顔になれるっていうこと。
หรือไม่จริง
え、それは嘘かな、本当かな。
อ๋อโอเคโอเคすごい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 
ね、すごいなん
อะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าน่าจะแบบก็ดูแบบเป็นแบบพี่เน็ตดีอะไรเงี้ยครับแบบหลาย ๆ อย่างมันอธิบายไม่ได้ like this like
実際にはブラックローズっていう花は本当はないと思うんですけど、そうやって染めて色をですね、その感じがいかにも P ネットだなっていう、さっき画像に出て映像に出てたような、こんな感じが P ネットだなっていう雰囲気があります。
Handsome but dangerous. No.
Handsome and dangerous ですね。黒い
โอเค
大好き大好き大好きで、はい、大好きで。
I love you.
I love you so much.